สิบสี่ปติทานะคาถายาเทวาตาสันติวิหาระวาศินีทูปีคะเลโพทะตะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะพวันเตปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะวิหาระขันทะเลเทลาจะมัตนาณนะวกาจะพิกขาวุสาลามิกาทานะ ตีอุปสากาคามาจะเทชานนิามาจะอิสลาสัป,ปานภูตาสุขิตาพาวันตุเตชะละภู้ชาเยปิจัดอันทะสัมภาวาสังเสทะชาตาอัทะโวปะปาติกานินยานิกังธรรมวักลังปิจเตสัพเพปิ ทุกขัสาการลนตุสังขยังทานตุจิลังสตงังธรโมธรรมมัทธา,าจะปุขาลาสังโฆหนตุสัมมคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมหิรักขุรัก <c oughs> ขาตุสัมธรรมูสัพเพปิธรรมะจาริโูวุทิงสัมปานุเยยยามะ คำมีอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัเพปิปานินูพุทธสาสเนีสัมมาทารังปะเวชิชันโตกาเีเทวปาวัตตุวุธิภาวะยะสัตตานังสามิทธานตุเมีทะนิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจจังละขันตุวุ ตะกังอีวังธรรมมีนาราชานูปะสังลักขันตุสัพพาธาสิบห้าเทวตาอุยโยชะนะคาถาทุกขับปัตตาจจนิทุกขาพยังปัตตาจจนิพายาโสกับปัตตาจะนีโซกาหุนตุสัพเพปิปาน,นิเอตาวตาจะอมหิซัมผะทางบุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพ ปฏิสันิยาทานังททันตุส,สัทายะศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคันชันตุทเทว,วตาฆาตสัพเพพุทธ,ธาพระลัตปตาปัจจก,กานันจะยังพาลังอลหังตานันจะตีชนะลักขันพันธามิสัพภโส สุมังคนขาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักคันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสที โหนตุนิลันตลังด้วยอนุภาพแห่งสัตจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนในพระรัตนตรัสวด <c oughs> มุนพระสูตรพระปิตาและพระาถาลนี้ขอความสุขจงเกิดมีแก่ข้าเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจะลืนทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทวดาทั้ง หลายปวดจงอนุโมทนาในการสวดสรยายมนธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปิตาจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ